เอาอีกไหมลูก
ไม่เอาแล้ว
ฮะ
เอาอีก
เอาอีกครับเอาอีกอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวคุณพ่อจะแกว่งให้ซีขึ้นสูงนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพ่อของซีก็จะมานำเสนอนะครับของเล่นชิ้นใหม่ของซีครับภายในบ้านนะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับเหงื่อแตกซิดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพ่อของซีจะพามาดูครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันสุดยอดมากๆเลยนะครับ ป้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ
เพลง
อ่าวันนี้อาซีจะมานำเสนออะไรลูกวันนี้ลูก
วันนี้หนูจะมานำเสนอชิงช้าของเล่นใหม่ค่ะ
หืม <laughs> ชิงช้าของซีใช่ไหมลูกโอ้ดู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 โอ้ยดูเต้นดูเต้นดูเต้นโอ้โห โอ้สุดยอดเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ครับอาซีสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะครับ ก็ของเล่นชิ้นใหม่นะครับภายในบ้านก็คือ ชิงช้านั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่อาซีนะครับ เดินออกไปหน้าบ้านใช่ไหมลูก อยู่ข้างใต้ต้นไม้มันมีชิงช้าใช่ไหมอ่า และช่วงนี้เนาะฝนตก เราก็เลยอะไรลูก ไม่ได้ออกไปเล่นชิงช้านอกบ้านเลย คุณพ่อก็เลยรังสรรค์สร้างชิงช้าให้ในบ้านใช่ไหมลูก โอ
ใช่ค่ะมันง่าย้ มากเลยนะคะ
มันง่ายมากเลยใช่ไหมสองชั่วโมงนะลูกนะ
เซเว่นน่ะหนูเหงื่อออกเลย
<laughs> เออโอเค สุดยอดไหมลูก
ไม่ใช่
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนประกอบของชิงช้าเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะลูกเนาะ โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
<laughs> ป่าโอเคมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะลูกเนาะก็หนึ่งก็จะมีเชือกไนลอนนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมเนาะเชือกไนลอนนี่ก็ความหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรเนาะโอ้โหนะครับสองเส้นนะครับถือว่าเหนียวและแข็งแรงมากนะลูกเนาะ สองอะไรลูกสอง
สองคือเชือกผ้าเป็นค่ะ
เชือกผ้าแบนใช่ไหมลูกโอ้สีแดงนะลูกเนาะไหนไหนไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้หนูจับ
อ่าโอเคเชือกผ้าแบนใช่ไหมอ่า
เพราะว่าหนูรู้จัก ใช่ค่ะ
สามอะไร
จับอะไร
เนี่ยนี่อะไรเนี่ย เซเว่นเนี่ยอะไรลูก อะไรลูกมันคือโต๊ะอะไร
โต๊ะเซเว่น
โต๊ะเซเว่นใช่ไหมลูกอ่าโอเคครับก็ หลังจากที่เราทำการเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับคุณพ่อของซีก็นำเชือกไนลอนนะครับเอาไปผูกกับขื่อนะครับนู่นข้างบนนะครับ อ่าคือจะเป็นขื่อเหล็กรูปตัวยูใช่ไหมลูกถือว่าแข็งแรงเนาะสองเส้นนะครับ แล้วก็ เอาโต๊ะเซเว่นมาใช่ไหมลูก <laughs> และเอาเอาอะไรลูก เอาเชือกผ้าแบน ฮะ
ทำมามัดเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ
มามัด มาผูก หาองศาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หาองศาและเอามาผูกให้เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมลูก อ๋อ รูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ เอามาผูกกับเชือกไนล่อนใช่ไหมลูก ให้ความสูงอาซีมายืนตรงนี้ก่อนลูก อ่า โอเคยืนตรงนี้ก่อน อ่า ไหนมายืนเทียบที่ลูก อ่า ส่วนของความสูงครับ ก็ประมาณหัวเข่านะครับของอาซีนะครับ หัวเข่าถึงน่องนะครับ อ่า ก็ให้ ให้อาซีเขา ขึ้นได้และลงได้ใช่ไหมลูก อ่า โอเค พอประมาณนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขึ้น ลองแกว่งดูซิมันจะหวาดเสียวขนาดไหนใช่ไหมลูก โอ้ดูนะครับ ความสูงก็โอเคนะครับ พอดีครับ อ่า ความสูงก็นั่งได้พอดีใช่ไหมลูก และก็ลงได้พอดีใช่ไหมอ่า โอเค เฮ้ยอาซี เชือกข้างหลังของอาซีคืออะไร ฮะ <laughs> มันคืออะไรลูก คือเชือกกันตกใช่ไหมลูก อ่า โอเคนะครับ มันจะกันตกยังไง เดี๋ยวคุณพ่อของซีจะถ่ายให้ดูนะครับ อ่า โอเค ไม่ไม่อาซีอาซีหันไปทางนี้นะลูก อ่า หันไปทางนี้หันไปทางนี้เนี่ย อ่า ดูครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะอาซีลองขึ้นนั่งทีลูกอ่ะ อ่า โอเค ขึ้นนั่งก่อน นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ถ้าเราขึ้นนั่งเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ของช่วงเอวของช่วงหลังใช่ไหม มันก็ไปชนอะไรลูก เชือกอะไร ของเชือกกันตกใช่ไหมอ่า และเราก็จะได้ไม่เลื่อนไหลออกมาข้างหลังใช่ไหมอ่า โอเคนะครับ เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เชือกกันตกนะครับ อ่า โอเค มา เราลองมาแกว่งดูที่ว่ามันจะสูงขนาดไหน อาซีพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคนะ ดูนะ มือทำยังไง
จับ
มือจะต้องจับให้สนิทใช่ไหมลูก และห้ามอะไรลูก
ห้ามปล่อย
ห้ามปล่อยและห้าม ห้ามยืน
ขึ้นไป
เอาเหรอ และเราห้ามยืนทำไมลูก
เพราะว่าถ้าสมมติว่า
หืม
เราจะทำแบบนี้
อืม
มันก็อาจจะล้มได้
ขาหักใช่ไหมอ่า เรามีไว้นั่งอย่างเดียวใช่ไหม โอเคนะครับเด็กๆครับ ชิงช้านะครับ มีไว้นั่งอย่างเดียวนะครับ และเอามือจับให้สนิทนะครับ อย่ายืนขึ้น ขึ้นไปเหยียบเด็ดขาดนะลูกนะ ถ้ายืนขึ้นไปเหยียบเนี่ย ถ้ามันลื่นไหลลงมาแข้งขาหักเลยนะลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามา ทำให้ซีหวาดเสียวสักหน่อยครับ <laughs>
ให้มันสูงๆยิ่งกว่า
สูงยัง
ยังไม่สูง
ฮะ ยังไม่สูงใช่ไหม
ใช่
ยังไม่สูงนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่สูงนะครับท่านผู้ชมครับ อือหือ ปึ๊บ <laughs> คุณเธอสีเสียว <laughs> โอเคเสียวไหมลูก ฮะ <laughs> เอาอีกไหมลูก ฮะ
เอาอีก
เอาอีกครับเอาอีกอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวคุณพ่อจะแกว่งให้ซีขึ้นสูงนะครับ อ่าโอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
<laughs>
พร้อมอีก
โอเคสูงไหมลูก หืม <laughs> อ่ะสูงยัง
ยังไม่สูง
สนุกสนุกสนุกอาซี สนุกมากเลย อ่า โอเคนะครับก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมลูก ฮะ เอายัง
เอาอีก
อีกรอบนึงอ่ะ โอเคนะ <laughs> เอาขาขึ้นดีๆ โอเคขาขึ้นดีๆลูก <laughs> โอเคไหมสนุกไหม เลยครับเด็กๆก็ชอบขึ้นชิงช้านะครับ <laughs> สนุกไหมลูก ฮะ โอเค สนุกสนาน มากๆเลยใช่ไหมลูก อืม โอเค โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรครับก็คุณพ่อของซีก็มาสร้างรังสรรค์นะครับชิงช้าให้ซีในบ้านใช่ไหมลูก เราไม่ต้องออกไปนอกบ้านแล้วใช่ไหม มีชิงช้าด้วยในบ้านนะครับอ่าโอเค
ชอบทำให้เราไม่สบาย
ฝน <laughs> ทำให้เราไม่สบายใช่ไหมลูกอ่าโอเคซีสำหรับคลิปนี้อะไรลูก
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดี
อ่าเดี๋ยวก่อนนะลูกให้ชิงช้ามันอยู่นิ่งก่อนนะลูกแล้วค่อยสำหรับวันนี้ลูกอ่ะ
หนูหนูลงหนูหนูลงได้
อ่าลงได้ใช่ไหม
หนูหนูลงหนูลงได้
อ่า stop อ่าสำหรับคลิปนี้อะไร
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคสนุกไหมลูก
สนุกอ่ะ
อ่าโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ได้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 ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย